สวัสดีค่ะ เฮ้ย งอแงคิด สวัสดีค่ะ วันนี้ เรียนกิจกรรม ทางกีฬาสี ของหมู่บ้านเรานะคะ เพลงที่หนึ่ง
เพลงที่หนึ่งครับ
เพลงที่หนึ่งนะคะ มันจะเป็นเพลงกองเชียร์ เพลงที่สองก็จะเป็นเพลงฮิปโป เพลงที่สามไก่ย่างถูกเผา ของซุปเปอร์แมน โอเคมา เพลงที่หนึ่งกองเชียร์ ซู่ซ่า ซู่ซ่า สีเหลืองซู่ซ่านักกีฬาเซ็กซี่ สีเหลืองดีดีเซ็กซี่ซู่ซ่า ซู่ซ่า ฮิปโปพร้อม
พร้อม
สามสี่สามสี่ ฮิป ฮิป ฮิปฮิปโป โอ้โห ตัวมันใหญ่ มันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายลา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  ไก่ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผา มันจะโดนไม้เสียบอ่ะมันจะโดนไม้เสียบ เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆ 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 ตุ๊กเอ้ย ตุ๊กแก ห้อยหัวลงมา ห้อยจ้องมองลา เด็กที่ งงแง ตัวมันมีลายแต่ไม่น่าแล ถ้าใคร งงแง ตุ๊กแก กินตาม โปรดเท
เริ่ม
ลงมาเทลงมาเทลงมา ให้หน้าตูลงหน้าตูลงหน้าตูลง นี่คือหอยเปียกเสื้อหอยเปียกเสื้อหอยเปียกนี่เสื้อหอยเปียกเสื้อหอยเปียกเสื้อหอยเปียก แมงตับเต่า ออกลูกข้างหลัง กับแมงอีหยัง
โอ้โห
แมงจี
แมงจีนูนแมงจีนูน
นูนแมงจีนูนแมงจีนูนที่ต้นบักเขียบต้นบักเขียบต้นบักเขียบ เต่าเอ้ยเต่า เต่ามันมีสี่ขา ที่ตีนเดินมามันทำหัวผุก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 มาทำหัวผุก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  แล้วก็เสร็จเรียบร้อย ต่อไปไปเริ่มกีฬาสี ขี่ม้ากลับกลับจะจองพาเราไปเธอมา ใจใจใจลืมกลับกลับกลับ งอแงคิด